เออ ก้อนโตครับก้อนโตเท่าไหร่ครับ 23,860 นะ มา 3,200 ครับผมสวยงามครับเหลือครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วนะครับโอเคเงินรางวัลก้อนโตอุ้ย 51,800 ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันโวกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะปันโว168นะจ๊ะพี่น้องจ๋า อยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Monkey King นะครับนะโอ้โหนะราชาวานอนในตำนานนะครับเรามาจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะพี่น้องเนาะ เกมนี้นะครับผมมันเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าจะมีฟีเจอร์พิเศษนะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟีเจอร์ให้ฟังนะอยู่กันกับ bet ละ800 บาทนะครับผมยั่วๆกันไปก่อนนะครับผมค่อยๆนวดค่อยๆเล่นแล้วโอ้โห scatter มาเสยอ่ะเฮ้ยสูนะครับผมเข้า8การหมุนฟรีไปเลยครับผมสวยงามมากๆนะครับผมนี่ bet ละ4 บาทเนี่ยแจกดีเหลือเกินนะครับ bet น้อยๆเนี่ยโอ้โหเหมาะนะครับผมชอบเลยนะครับพึ่งมานี่ครับฟีเจอร์พิเศษครับผมกระบองสีทองนะครับผมพอมาปุ๊บนี่จะยืดเรียวของเราขึ้นไปแบบนี้ครับผมนี่ยืดไปอีกครับยืดไปอีกลูกยาวๆไปเลยบอกได้วายมาเต็มช่อง 29.20 ครับผมสวยงามมากๆครับ ไปต่อนะครับผมเป็นฉากตอนที่ซุนหงอคงเนี่ยเขาบุกสวรรค์นะครับก็จะมีเรื่องราวของแบบเทพเออหลางเสินนะครับผมเห่าฟงเห่าฟ้าก็มีนะครับผมแล้วก็ตัวไอ้อะไรนะเรียกน้ำอมฤตเหรอนะครับมีท้อสวรรค์ด้วยนะครับโอ้โหมีน้ำต้งน้ำเต้าคือแบบว่าไปแกะเรื่องราวมาดีมากๆนะครับแล้วทำภาพออกมาสวยจริงๆนะครับสำหรับ PG นะไม่ผิดหวังเลยทำเกมออกมานี่แบบสวยงามตลอด โอ้โหตานี้จ่ายมาแค่นี้เองเหรอมึง <laughs> เข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาแล้วจ่ายแค่นี้เข้ามาทำไมนะครับโอ้โหจ่ายมาแค่58 บาท <laughs> อุ้ยน้ำตาจะไหลเนาะสูเนาะให้เหี่ยกันเลยกันปรับ bet กันก่อนครับปรับ bet กันก่อนติดเทอร์โบหน่อยติดเทอร์โบไปเง่า ห้าวกันต่อกับป่าเนาะ คือเกมนี้เนี่ยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกมที่ปั้นทุนได้ดีมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะครับเนาะก็มากันที่ต้นทุนน้อยๆนะครับเนาะ จะมาเล่นให้พอเนาะ นะช่วงนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างนะครับผมหน้าฝนนี่บอกเลยนะว่าภาคเหนือของเราเนี่ยนะครับต่ำบ้านเฮาเนี่ยเนาะ โอ้โหหมอกดีหมอกงามเหลือเกินนะครับตื่นเช้ามานี่วันไหนหนาวๆนะหลังฝนตกเสร็จนะทะเลหมอกมาเต็มเลยนะครับก็มาหันดอยสุเทพเนาะสุเนาะ <laughs> ดอยสุเทพนะครับผมไม่เห็นเลยนะครับ นะ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้โห เอ้ยเต็มช่องครับ200กับอีก6 บาทครับ ยืดไปครับยืดไป ยืดไปครับรางวัลก้อนโตครับปึ้ง239ครับมา ปรับไหมอย่าพึ่งไหมเอา10 บาทไหมเอามาได้12อ่ะ12ก็12ไป ไป เดี๋ยวเราปรับ ไป เราหมุน auto ไหมเพื่อนเราหมุน auto ให้ดูนะครับ มาอยู่ยังได้ตัว K ครับผมตัว K 100กับอีก11 บาทครับ เต็มช่องสวยงามครับ 1,400ครับพี่ งามบ่เหมาะจะเนี่ยยืดไปอีกครับผมอยากรู้ว่าจะยืดได้ถึงไหนนะครับผมโอ้โหนี่ยืดได้2 ครั้งติดนะครับยืดไปอีกครับโอ้โห คือตัวช่องมันยืดเพิ่มแบบนี้มันก็มีโอกาสได้เจอแบบตัวดีๆเยอะนะครับนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะบอกแล้วนะครับนะ มา 16.8 ครับ ยืดไปอีกครับ เอ้ยขอช่อง3เอ้อหลังมาหน่อยเหอะ เทพสามตานะครับเอ้อหลังเสริญนะครับผมรางวัลก้อนโตมาก่อนนะครับ 1,644 กับ super mega ไปเลยจ้าต้นทุนเพิ่มแล้วเราปรับ bet กันครับพี่น้องครับ60ไปเลยครับ ไปอุ้ย ปรับ bet ปุ๊บมาปั๊บนะครับผมอุ้ยงามบ่เนี่ยครับผมโอ้โหเนี่ยภาพสวยนะชอบคือภาพสวยจริงๆนะครับผมนี่กองทัพสวรรค์อยู่ข้างหลังเต็มเลยนะครับเนาะเราก็จะไปบุกสวรรค์กันนะครับสวมบทบาทเป็น ราชาวานรนะครับผมซุนหงอคงนั่นเองครับมา ฮาวไปกับพ่อ โชว์พลังให้ดูกันก่อนครับนี่ครับ24ฮะ ยืดกระบองวิเศษครับผมกระบองตรงไห่นะครับผมเสาค้ำทะเลตรงไห่นะฮะ <laughs> โหดมากนะครับผมพลังเยอะเกินนะครับผมไปขุดเอาเสาค้ำยันทะเลมาเลยนะครับนะเอามาเป็นกระบอง <laughs> เก็บไว้ในหูซะด้วยนะครับโอ้โหสุดจริงนะครับผม นี่ครับผมพลังของซุนหงอคงผมตอนนี้นี่ยืดออกมายาวเย้ยเลยครับ 6,400 ครับสวยงามครับ <laughs> เฮ้ยมาอีกดิพ่อรออะไรครับพ่อมาอีกคูณ5ไปสิครับตัวคูณเพิ่มด้วยนะครับผมข้างบนตัวคูณเพิ่มทุกครั้งในการชนะรางวัลนะรางวัลก้อนโตรอบนี้ครับผม 6,960 ครับสวยงามครับพี่ เอาไปต่อครับเหลืออีก4ครั้งครับพี่ มาคูณ6ครับ ได้อยู่คูณ7ครับติดด้วยครับท้อสวรรค์ครับ 1,200 ครับ คูณ8ครับรางวัลก้อนโตมาก่อนครับโอ้โห 1,566 นะครับผมมา เหลืออีก3ครั้งครับเหลืออีก3ครั้งกระบองวิเศษนี่มาแล้วครับผมกระบองวิเศษนะครับผมทุบหน้าไปทีนึงปั้งนะครับผมคูณ8มาครับผม คูณ8มาครับ มาสิ มาแล้วหมดละครั้งสุดท้ายละกระบองมาแต่ไม่แตกแตกอยู่คูณ9ครับ810 บาทครับ สวยงามครับท้อสวรรค์คูณ10ครับ600ตัวเจมาอีกครับผม 1,650 ครับโอ้ยสวยนะ ก้อนโตครับผมเท่าไหร่ครับ 3,000 กับอีก60 บาทครับ super mega ครับโอ้โหกับเป็นละ60เท่านั้นนะสวยฮะปามาดูครับผมรางวัลรวมทั้งหมดนะครับ 12,744 ครับเอ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับนะถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่แบบว่าปั้นทุนได้ดีมากๆนะใครอยากจะไปเล่นเกมแบบทุนหนักๆเข้ามาปุ๊บซัดปักปักปักนะครับมาปั้นทุนในนี้ก่อนก็ได้เนาะ นะนี่ครับผมมาอีกแล้วครับ 5,100 อู้ สวยว่ะมาอีก2อันครับผมกระบองผมนี่เยอะมากครับซัดไปได้ปากนี่ 5,650 ครับปรับ bet ปุ๊บนี่แตกดีนะครับปรับ bet ปุ๊บแตกดีนะครับค่อยๆคือเพื่อนๆอาจจะต้องปรับ bet บ่อยๆหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะแตกปุ๊บปรับเลยแตกปุ๊บปรับเลยนะครับผมเพราะมันขึ้นดีมากๆนะเพื่อนๆนะดูนะ นี่ครับมาอีกครับ เฮ้ยกระบองมาสิครับกระบองพิเศษครับ ได้ น้ำชานะเหมือนจะเป็นน้ำชานะครับผมอุ้ยวายมา 1,600ก็ อุ้ยวายมาอีกครับอุ้ยกระบองวิเศษมาด้วยครับอุ้ยสวยงามแตกครับหลังเสริญครับ 19,000 เหี้ยโอ้โห <laughs> จ่ายเยอะครับจ่ายเยอะสวยงามครับผมแบบนี้กระบองพิเศษมาอีก2อันครับโอ้โหไม่ต้องเข้า scatter เลยนะครับไม่ต้องเข้า free spin เลยนะครับแบบนี้มากันสวยงามขนาดนี้นะพี่นะ ก้อนโตครับก้อนโตเท่าไหร่ครับ 23,860 ครับกับรางวัล super mega ไปเลยจ้าโอ้โห เด็ดเด็ด เด็ดมากครับปรับครับ bet ละ400ไปเลยครับผมหนักๆหนุนอุ้ย scatter มาเฉยครับ <laughs> นะครับสังเกตว่าทุกครั้งที่เราปรับ bet นะครับมันจะเข้าดีมากๆนะครับผมก็คือจ่ายเลยนะครับผมซัดเลยครับยั่วครับผม มา4อันนะครับผม scatter เรา อ้าวมาก่อนครับกระบองวิเศษครับ นี่ครับผม 2,040 ครับ เท่าไหร่ จึ๊ก 2,040 โอเค กระบองวิเศษมาอีกหนึ่งอันครับนี่ครับยืดไปแล้วครับสังเกตตัวช่องเรายืดมาแล้ว3แถวนะฮะแต่มันลงซ้อนได้อยู่นะเมื่อกี้เห็นมันลงซ้อนได้อยู่นะครับวายมาอีก3คูณ3 9,000โอ้โหเยอะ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 แตกหนักแตกโหดครับผมคูณ4ไปดิ 4,000 กว่าครับพ่อ มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกกับพ่อพันโอ้โห 16,000 เยอะเยอะ เนี่ยพอปรับ bet ปุ๊บเข้าดีมากๆเลยนะครับผมเข้าดีมากนี่ครับ ได้กระบองพิเศษมาอีกแล้วครับ เหลืออีกฮะอุ้ย3ช่องติดครับสวยสวยสวยครับผมโอ้โหยืดไปเด้ตัวเจมาก่อนคูณ5ครับ 2,000 ครับสวยครับ ไปอีกเลข10เนี่ยถ้าเกิดตัวช่องที่2เป็นเลข10นะมึงเมื่อกี้นะ หูเรื่องเนาะปนอ หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ 7,200 ก่อน 7,200 ก่อนหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอคูณ7ไปก่อน 2,800 ครับ เอาอีกพ่อเอาอีกเอ้ยก้อนโตมาก่อนครับ 10,000 ครับสวยงามครับ ถือว่าปรับ bet ปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบว่าเล่นมันเหลือเกินนะครับผมปรับ bet มันมากแต่ต้องปรับ bet บ่อยหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้เสียงปันโวก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เสียงมันก็จะเป็นจะเนี่ยนะสู่เนาะวันนี้คนเป็นหวัดเป็นไข้เนาะสู่เนาะกับแอนดูกันตัวเองเนาะเสียงอาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับแต่บอกเลยนะครับเข้าที่รูได้ตลอดนะครับ <laughs> ไอ้บ้านะ มา 3,200 ครับผมสวยงามครับเหลือครั้งสุดท้ายครับหมดแล้วนะครับโอเคเงินรางวัลก็ตกอุ้ย 51,800 ครับ <laughs> เยอะเยอะนะครับถือว่าเยอะมากๆครับผมอ่ะมาดูครับรางวัลรวมรอบนี้นะ เท่าไหร่ครับ10การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมนะครับ 86,240 ครับโอ้โห นะ บอกแล้วนะครับว่าเกมนี้ปั้นทุนดีนะครับนะใครอยากเล่นเกมดีๆแบบนี้นะครับไปดูลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับนะปันโวฝากไว้ให้แล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Locking in just like that.